ค่ะก็สวัสดี คุณครูแล้วก็นักเรียนทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางนะคะวันนี้ก็พบกันชั่วโมงประวัติศาสตร์นะ แต่ก่อนอื่นลองทบทวนความรู้ที่มีอยู่บ้างเล็กน้อย ถามก่อนวันนี้ ดูข่าวไหม ดูข่าวอะไรเอ่ย ฮะ ดูข่าวอะไรคะ ข่าวเครื่องบินตก ข่าวอะไรอีกเอาใกล้ๆตัวหน่อย ใกล้ๆตัวหน่อย ข่าวนักกีฬาเทควันโดใช่ไหม ไหนใครดูข่าวนักกีฬาเทควันโดบ้าง ดูเอามือลงมีอะไรอีกที่อยู่ใกล้ตัวเรามากกว่านั้นอีก ข่าวเด็กเสียชีวิต อยู่ที่ไหนคะ
ที่ในรถ
ในรถประจำใช่ไหม รถรับส่งนักเรียนเป็นยังไง
เขา ในรถ
น้องตัวเล็กกี่ขวบ4 ขวบเองเพราะนั้นดูแล้วเป็นยังไงนักเรียนต้องทำไมคะ ต้องระมัดระวังดูแลตัวเองหน่อยนะคะดูแลน้องด้วยดูแลน้องด้วยไหนใครนั่งรถประจำมาโรงเรียนบ้าง เอามือลงเวลานั่งมาแล้วหลับไหมคะ ไหนใครหลับเรื่อยเลย มีคนหลับอยู่ข้างหลังต้องปลุกนะเดี๋ยวต้องปลุกเอามือลงแล้วมีน้องมาด้วยไหม มีน้องมาด้วยไหมคนที่นั่งรถประจำมีน้องมาไหมคะ น้องตัวเล็กๆ4 ขวบ5 ขวบมีมาไหมมีน้องหลับหรือเปล่า หลับจะถึงโรงเรียนต้องทำไม อุ้ยต้องรีบมองเลยนะคนข้างๆเราเนี่ยตื่นหรือยังแล้วก็ปลุกน้องลงมาด้วยอย่าลืมนะอันนี้มันดูข่าวแล้วต้องเอาเก็บมาใช้ในชีวิตประจำวันไม่ใช่เก็บมาคือเอามานอนไม่ยอมตื่นนะหมายความว่าใครที่มีน้องหรือตัวเองต้องดูแลตัวเองด้วยไม่ว่าจะนั่งรถไปไหน นะไม่ให้หลับเพียงอย่างเดียวแล้วนั่งรถแล้วก็ต้องทำไมด้วยดูข้างทางด้วยตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับพวกเราเรื่องการนั่งรถอ้าวเรื่องอะไรอีก เรื่องอะไรอีก คะ เด็กเป็นโรคผีเสื้อ โรคผีเสื้อ โรคดักแด้ แบบนั้นพอได้เอาอะไรอีกเรื่องข่าวอะไรอีก แมงมุม แมงมุม แมงมุมสีน้ำตาลกัดแล้วเป็นยังไง
กัดแล้วมือเขาเละเลย
เนื้อมันจะตายเน่าถูกไหม เพราะนั้นบ้านใครมีแมงมุม มีแมงมุมเอามือลงแมงมุมอยู่ตรงไหน
ตรง
ฝาผนังบ้านมีไหม มีไหม แสดงว่าบ้านรกหรือเปล่า บ้านรกวันนี้กลับไปนะไปถือไม้กวาดจากใยนะไปจัดการให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูแลบ้านเรือนให้สะอาด แล้วก็อย่าไปเล่นตามบ้านร้างใครที่ชอบเล่นแบบบ้านร้างหรือใต้ต้นไม้ระวังตัวให้ดีตอนนี้แมลงสัตว์กัดต่อยเยอะแยะมาก แมงมุมไม่ใช่แมลงมุมนะแมงมุมข่าวแมงมุมต้องระวังไหม ต้องระวังอย่าไปจับเล่นอย่าไปจับเล่นเห็นมันตัวเล็กๆนึกว่ามันจะไม่มีพิษ สุดท้ายแล้วมันทำไมคะพิษมันเยอะมากอย่าเล่นอย่าเล่นเรียนมาก็เยอะแล้วอะไรควรจับต้องไม่ควรจับต้องถูกไหมคะ แมงป่องนี่จับได้ไหม หรืออยากจับ ไม่อยากจับแมงสาบอยากจับไหมแมลงสาบไม่จับเหมือนกันขยะแขยง อันไหนที่มันแบบอันตรายหรือไม่รู้จักก็อย่าไปแตะไปต้องดูห่างๆบางทีดูห่างๆไม่พอต้องวิ่งหนีไกลเลยเพราะนั้นนักเรียนมีอะไรก็ต้องบอกผู้ปกครองนะคะในช่วงนี้เนื่องจากฝนตกแล้วก็อากาศมันทำไม มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงเรามันเป็นฤดูฝนฝนมันก็ตกลงมาเยอะแต่ไอตัวที่มันอยู่ เหมือนเราแต่มันโดนฝนมันก็กลัวฝนถูกหรือเปล่ามันก็ต้องหลบอย่างเช่นงูแมลงต่างๆแมงต่างๆที่มันมีพิษมันก็จะขึ้นมาจากไหนคะ ตอนนี้น้ำเยอะด้วยใช่ไหมขึ้นมาจากรูขึ้นมาจากดินออกมาจากรังไปอยู่ไหนดีล่ะ เข้าบ้านคนดีกว่าถ้าทางปลอดภัยแล้วมาเราจะมีสมาชิกเพิ่มโดยไม่รู้ตัว นะเพราะฉะนั้นนักเรียนก่อนนอนนักเรียนต้องดูแลด้วยนะระมัดระวังไม่ใช่พอเวลามืดปั๊บดูละครเสร็จก็ตุ้มลงไปในที่นอน เช้าขึ้นมาไม่ตื่นนะ โดนอะไรกัดก็ไม่รู้ไม่รู้ตัวอะไรกัดหาไม่เจอด้วย นะนักเรียนต้องดูแลตัวเองด้วยเรื่องนี้อย่าให้ผู้ปกครองเหนื่อยกับเราเราต้องดูแลตัวเองให้ได้อ้าวอันนี้เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งเรื่องอะไร ตอนนี้ฤดูอะไรคะ ฤดูฝนฤดูฝนของประเทศไทยเกิดจากอิทธิพลลมมรสุมลมพัดนั่นแหละ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตะวันตกเฉียงใต้นึกถึงจังหวัดกระบี่ ภูเก็ตพังงาฝั่งนู้นลมมันเข้ามาทางนู้น แล้วมันจะพาอะไรมาพาฝนมาทำให้เราเป็นฤดูฝนแต่ตอนนี้นอกจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ทำให้เรามีฤดูฝนในทุกปีทุกปีแล้วเนี่ยจะมีลมอีกชนิดหนึ่งเราเรียกว่าพายุหมุนเขตร้อน มาเป็นตัวเป็นๆเลย หมุนไหนใครดูข่าวพยากรณ์อากาศ ดูไหมคะมันมีวงหมุนหมุนสีขาวเข้มๆเป็นก้อนเมฆใช่ไหม อันนั้นคืออะไร พายุ พายุตอนนี้ที่กำลังชื่อเสียงโด่งดังไปชื่ออะไร รามสูรทำไมถึงชื่อรามสูรทราบไหม รามสูรเป็นใคร ฮะ เป็นยักษ์ในวรรณคดีใช่ไหมที่จะเอาลูกแก้วที่นางมณีเมขลาใช่ไหม ต้องเอาอะไรขว้างขวานออกไปใช่ไหม อันนี้เป็นชื่อพายุเป็นชื่อพายุ ในปี 2543 กลุ่มประเทศในมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ย ทะเลใหญ่ๆเนี่ยนะทะเลใหญ่ฝั่งนี้แผนที่มีด้วย นี่ ดูแผนที่ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวครูจะพูดเรื่องนี้ด้วย ในกลุ่มประเทศสมาชิกในมหาสมุทรแปซิฟิกแถบใต้แถบเนี้ยเขาก็จะรวมกันตั้งชื่อพายุหมุนเขตร้อนที่มีมาตั้งแต่เดือนกรกฎาสิงหาตุลาไปจนถึงพฤศจิกาแล้วมันก็จะหายไปมันก็จะเป็นหน้าหนาวถูกไหมคะ ช่วงนี้มันจะมีพายุในมหาสมุทรอยู่ฝั่งเนี้ยฝั่งนี้ดูในนี้ แผนที่คุณครูมีนิดนึงลองดู ในวิชวลหน่อยนะคะนี่อันนี้ประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ฝั่งนี้ทั้งหมดเลยขยับไปเยอะๆนั่นคือมหาสมุทรแปซิฟิกในนี้แหละที่มีก่อตัวของลมพายุหมุน เขตร้อนแล้วก็มีอยู่ลูกหนึ่งที่ชื่อรามสูรก็จะมานี่มาถล่มฟิลิปปินส์แล้วก็ขึ้นที่เวียดนามแล้วก็เข้าไปยังจีน นะหมุนมานี่ประเทศไทยอยู่ตรงนี้ โดนแค่ไอพายุ โดนแค่อะไรนะ เศษเสี้ยวเสี้ยวลมของขวานรามสูรแค่ฝนตกหนักๆแค่นั้นเองใช่ไหม รอดตัวไปแต่ตอนนี้มันจะมีลูกใหม่ก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วอีกหนึ่งลูก ไม่ได้ชื่อรามสูรแล้วเปลี่ยนชื่อใหม่ ชื่อรามสูรเป็นชื่อของ ประเทศไทยที่ตั้งเขาให้ตั้งประเทศละ10ชื่อของเรามีพระพิรุณทุเรียนวิภารามสูรเมขลาหนุมานเนี่ยอันนี้เป็นชื่อของเราส่วนลาวเขาก็ตั้ง โบลเวนปลาบึก ชบาโอชบานะของเรา นะ อะไรเนี่ยนกเต็นเคยได้ยินไหมช้างสารชื่อพายุอันนี้เป็นชื่อของลาว นะต่อไปลูกใหม่นี่จะชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรสระอูสระอูอะ ไปฟังข่าวนะวันนี้ไปฟังข่าวทั้งต้นทางปลายทางพายุฤดูร้อนลูกใหม่พายุหมุนเขตร้อนลูกใหม่มีชื่อแล้ว ที่กำลังหมุนอยู่ที่ฟิลิปปินส์ตอนนี้จะถล่มใหม่อีกแล้วอีกหนึ่งลูก ให้ดูชื่อนะเดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะเอามาดูว่า ต่อไปมันจะเป็นจันทูหรือจะเป็น อะไรนะ เคยได้ยินไหมชื่อพายุเหล่านี้เคยได้ยินไหมคะ ช้างสารอะไรไม่เคยได้ยินเลยเหรอ จำไว้นะมีหนึ่งลูกแล้วที่จำได้ในชีวิตนี้คือเรื่องชื่ออะไรคะ รามสูรเดี๋ยวดูลูกต่อไปวันนี้กลับไปบ้านไปดูข่าว ลมฟ้าอากาศฝนฟ้าอากาศอะไรนั่นแหละไปดูว่าพายุลูกใหม่ที่หมุนติ้วๆแบบเนี้ย ชื่ออะไร ชื่ออะไรเพราะมันเกี่ยวข้องกับเรานะถ้าเกิดว่าไอ้หมุนแบบนี้มันมาขึ้นฝั่งที่ประเทศไทยพวกเราหมดเลย ทีนี้ความเร็วของพายุเนี่ย ถ้าธรรมดาตอนนี้รามสูรสงบลงแล้วขึ้นที่จีนเป็น depression เขาเรียก depression depression เนี่ยความเร็วของศูนย์กลางพายุเนี่ยแค่ประมาณ61กิโลเมตรต่อชั่วโมงนึกถึงรถของนักเรียนวิ่ง61นะ61กิโลเมตรต่อชั่วโมงหมุน61เนี่ย depression ฝนตก เยอะ ฝนตกเยอะๆส่วนมากบ้านเราเนี่ยจะได้รับ depression นะแต่ถ้ามันมีความเร็วมากกว่านั้นจนถึง117กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาเรียกว่าพายุโซนร้อน นะอันนี้คือระดับของมัน depression เนี่ยแค่ธรรมดาธรรมดาฝนตกหนักๆแต่ถ้าเร็วมากกว่านั้นเขาเรียกว่าโซนร้อนพอเป็นโซนร้อน หมุนมากกว่านั้นอีก จะเป็นไต้ฝุ่น มากกว่า117กิโลเมตรต่อชั่วโมงพัฒนาระดับขึ้นมันหมุนแรงมาก ก็จะเป็นพายุไต้ฝุ่นแล้วมากกว่านั้นอีกคือซุปเปอร์ไต้ฝุ่น เพราะมันแรงมากจนมันเป็นซุปเปอร์ไปแล้วนะที่ประเทศฟิลิปปินส์เวียดนามแล้วก็จีนเนี่ยส่วนมากจะเริ่มที่โซนร้อนก่อนโซนร้อนแต่เขาชื่อรามสูรพอมันเป็นไต้ฝุ่นมันก็ยังเป็นอะไรอยู่รามสูรเหมือนเดิมถูกไหมคะ นะแต่คำว่า depression โซนร้อนกับไต้ฝุ่นเนี่ยเป็นระดับความเร็วของพายุ ถ้าแค่61เนี่ยเขาเรียก depression ฝนตกหนักธรรมดาตกแบบไม่ลืมหูลืมตาแบบบ้านเราอะ แต่ถ้าเป็นโซนร้อนมันก็จะมีลมแรงมาก พัดพาหมดเลยอันนั้นคือโซนร้อน1ประมาณ117ถ้าเลย117ไปเป็น118ก็จะเป็นพายุ
ไต้ฝุ่น
ไต้ฝุ่น นะทีนี้บ้านเราแถบนี้ในมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยสูงสุดเราเรียกไต้ฝุ่นแต่ถ้าเกิดในมหาสมุทรอื่น เอาอีกแล้วมหาสมุทรไหนอีกล่ะ